ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับวาในคลิปวิดีโออีกแล้วนะคะ คลิปนี้ว่าจะพาเพื่อนๆมารีวิวเซรั่มในตำนานกันค่ะทุกคนบอกเลยว่าคนอื่นเขาใช้กันไปหมดแล้ว แต่ทางเราเพิ่งจะได้ลองนะคะ เพราะว่าเขาเพิ่งทำแบบซองออกมาขายนะ วันนี้ที่วากำลังจะมาพูดถึงก็คือตัวนี้เลยค่ะ น้องคนนี้คือ GRAVICH Retinol Complex Concentrate Serum นะคะ ตัวนี้เขาบอกมาเลยว่าเป็นเรตินอลในตำนานนะคะ ทุกคนแพ็กเกจก็จะมีความเป็นซองสีม่วงแบบนี้ มีฝาหมุนมาให้นะ วาได้มาจากเซเว่นในราคาซองละสี่สิบเก้าบาท เขามาในปริมาณ แปดมิลลิลิตร มาลองดูเนื้อกันบ้างดีกว่านะคะ เนื้อของเขาก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะ มีความเป็นเนื้อเซรั่มแบบนี้นะคะ พอเกลี่ยไปแล้วก็คือบางเบาทาง่ายแบบนี้เลย ทีนี้มาลงที่หน้าให้ดูกันบ้างดีกว่านะคะ เดี๋ยวว่าจะลงให้ดูก่อนหนึ่งข้างนะคะ วิธีใช้ก็คือว่าจะใช้ตัวนี้ในช่วงเย็นนะคะ ทุกคน แต่ก็เห็นหลายๆคนเขาใช้ตัวนี้ช่วงเช้าด้วยนะคะ ว่าก็ไม่แน่ใจเนาะ ส่วนว่าใช้ช่วงเย็นเป็นหลักนะคะ แล้วก็จะให้ดูเนื้อเซรั่มของเขานี่ทุกคน มันจะมีความบางเบาทาง่ายเกลี่ยง่ายแบบนี้เลยนะคะ แล้วตัวเนี้ยเขาจะเป็นเซรั่มที่ให้ความชุ่มชื้นด้วยนะ ทาไปแล้วผิวมันจะไม่ได้แห้งนะคะ ทุกคน มันจะทิ้งความชุ่มชื้นไว้ที่ผิวเราด้วยนะ เห็นไหม เกลี่ยง่ายมากนะคะ เสร็จแล้วครึ่งหน้าก็จะได้ผิวแบบนี้เลยนะ ดูมีความชุ่มชื้นขึ้นนะคะ แล้วตัวเนี้ยเขาบอกว่าเป็นเซรั่มที่ไม่มีน้ำหอม ไม่มีพาราเบน แล้วก็ไม่มีแอลกอฮอล์นะคะ มีเรตินอลปามิเตตเหมือนมีเรตินอลหลายๆอนุพันธ์นะทุกคน แล้วตัวเนี้ยเขายังมีแพนทานอลนะคะ ก็จะช่วยทำให้ผิวของเราอ่ะมีความแข็งแรงกระจ่างใสนะ ช่วยเรื่องการลดริ้วรอยนะคะ แล้วก็ยังมีไนอาซินามายที่ช่วยทำให้ผิวของเราดูกระจ่างใสสม่ำเสมอนะคะ ตัวนี้ยังมีไฮยาที่ช่วยเติมความชุ่มชื้นอีกด้วยนะทุกคนนี่เรียบร้อยแล้วนะคะ ผิวที่ได้ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะ ชุ่มชื้นดีนะคะ ทุกคน แล้วก็ตัวนี้วาใช้มาได้พักใหญ่ๆแล้วนะคะ ความรู้สึกแรกเลยคือเขาเป็นเรตินอลที่อ่อนโยนมากๆนะคะ สมคำล่ำลือนะ เพราะว่าก่อนหน้านี้วาหยุดเรตินอลตัวเก่าไปนะคะ เพราะว่ามันหมดไง แล้วก็หยุดไปเป็นเดือนอ่ะทุกคน ปกติถ้าหยุดเรตินอลไปนานๆแล้วมาเริ่มกับเรตินอลตัวใหม่อ่ะผิวมันก็จะมีความแห้งๆแสบๆแดงๆอะไรนิดนึงใช่ไหม แต่ว่าพอมาเริ่มใช้ตัวนี้คือไม่เป็นเลยนะคะ เหมือนเขาเป็นเรตินอลที่อ่อนโยนมากๆอ่ะทุกคน แล้วเขาบอกว่าเหมาะสำหรับผู้เริ่มต้นใช้เรตินอลด้วยนะคะ คนที่ผิวแพ้ง่ายก็สามารถใช้ได้ และตัวนี้เขาบอกมาเลยว่ามีนวัตกรรมที่ช่วยในการห่อหุ้มตัวเรตินอลให้ค่อยๆปล่อยเข้าสู่ผิวเรานะคะ มันก็จะทำให้ไม่ระคายเคืองแล้วก็อ่อนโยนกับผิวนะเฮ้ย เป็นยังไงน้องเขาไม่ธรรมดาเลยนะคะ ที่สำคัญที่ชอบที่สุดเลยคือเขาทำแบบซองก็จะได้มาลองใช้แบบประหยัดเงินก่อนใช่ไหมทุกคน อันนี้เป็นอะไรที่วาชอบมากนะคะ แบรนด์ไหนที่ทำแบบซองออกมาให้ลองใช้ก่อนคือวาสนับสนุน มากๆเลยนะคะ รวมๆแล้วสำหรับวาก็คือถูกใจนะ เนื้อเซรั่มดีบางเบาทาง่ายนะคะ แล้วก็ไม่ระคายเคืองผิวด้วย ใครที่อยากลองใช้เรตินอลแบบเริ่มต้นเพิ่งจะลองใช้ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าไปลองมากๆเลย ใครสนใจก็สามารถไปหาซื้อมาลองใช้ได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขาเลยนะคะ หรือว่าเพื่อนๆคนไหนเคยใช้ตัวนี้แล้ว ชอบไม่ชอบดีไม่ดียังไง ก็อย่าลืมมาให้ข้อมูลเพื่อนๆคนอื่นบ้างนะคะ ทุกคนเพื่อนๆจะได้มีข้อมูลในการตัดสินใจซื้อมากขึ้นนะ และถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้วาด้วยนะคะ จะได้มาทำคลิปรีวิวแบบนี้กันเรื่อยๆเลยนะ คลิปนี้ไม่มีอะไรแล้วเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบาย